เอาละครับมาต่อเนื่องจาก EP ที่แล้วครับสวัสดีครับผมเอกโสทัศน์ครับ
สวัสดีครับผมชิดอะไหล่ยนต์ชลบุรีครับ
นี่เป็นไงรู้งานซะด้วยเมื่อสักครู่นี้ผมบอกไปแล้วนะครับว่าต่อจาก
นะ
EP ที่แล้วนั่นหมายถึงว่าเมื่อครั้งก่อนเราพูดกันถึง Revo D Z Edition เนี่ยในรูปแบบของเฮ้ยการปรับแต่งช่วงล่าง
ครับผม
ให้มันเข้ากับแรงม้าที่มีเพิ่มขึ้นนะฮะแต่วันนี้ฮะขอแบบว่าของสวยๆงามๆมากนะครับจาก
ใช่
Revo D Z Edition ที่เป็นสไตล์แบบเฮ้ยออกมาเดิมๆแล้วเราเอามาแต่งเพิ่มแต่งให้มันเป็นแบบไหนมาดูกันวันนี้เลยฮะเพราะว่ามีหลายเจนมาก
ครับผม
นะครับผมเอาละอยู่ข้างๆของผมนี่คือมือแต่งระดับเทพฮะในจังหวัดชลบุรีชิดนั่นเองสวัสดีชิดอีกครั้งฮะ
สวัสดีครับพี่เอก
นี่ครับเฮ้ยชิดนี่ชื่อจริงป่ะ
ชื่อจริงเลยครับชื่อเล่น
มี ชื่อเล่นชื่ออะไร
ชื่อชิดครับ
นึกว่าลูกชิด
หรือไม่ใช่
ไม่ใช่นะลูกชิดลูกเกด
เข้ามาชิดอีกหน่อยอย่างเงี้ยนะ
เนี่ยเป็นไงโอ้พูดทำไมพูดเหมือนคนโสดเลยวะ <laughs> อ้าวนะครับนี่คือน้องใหม่ในวงการนะถือว่าหน้าใหม่นะแปลงเขาเรียกว่าจะเรียกว่าแปลงมันก็ไม่ถูกเขาเรียกว่าอะไรนะ
<laughs> เสริมความหล่อดีกว่าพี่
เสริมนะเพราะถ้าเกิดคำว่าแปลงเนี่ยต้องแยกแยะถ้าแปลงคือต้องเหมือน
ใช่ ใช่ครับ
แต่ถ้าเสริมเนี่ย
ก็คือเลือกได้ตามใจเรา
เลือกเอาสิ่งที่ดีมาใส่เพิ่ม
ใช่ เอาที่แบบที่ถูกใจเราจะหยิบตัวนั้นตัวนี้มาใส่แต่ขอให้เป็นอยู่ในของโตต้าก็พอหล่อแน่นอน
งั้นวันนี้เป็นอย่างนี้พี่ขอเป็น Revo D Z Edition แล้วกันเพราะถือว่าตัวเนี้ยเฮ้ยจริงๆมันออกมาเนี่ยมันก็
ได้ครับผม
ดูสวยงามอยู่แล้วนะ
ใช่ครับแต่
แต่ถ้าเกิดว่าขึ้นชื่อว่าแต่งแล้วมันไม่พอ
คนไทยต้องอาหน้าขอนิดอันนั้นหน่อย
เอาสักหน่อยเอาสักหน่อย่
ใช ใช่ครับ
ทางด้านหน้าของผมเนี่ยขวามือของผมนี่คือ Revo D Z Edition แบบเดิมๆลักษณะเดิมๆออกมามันจะเป็นยังไงบ้างฮะ
ใช่ครับ ถ้าบันเดิมๆเลยครับก็จะเป็นทรงประมาณนี้เลยเนี่ยอย่างคันให้ดูคันสีบอลก่อนเลยไหมครับ
สีบรอนซ์อ่ะพูดสีบรอนซ์
อย่างคันสีบอลเนี่ยนะครับก็คือออกมาเดิมๆไม่ได้ยุ่งอะไรเลยแค่โลดหลังแค่นิ้วครึ่งครับแล้วก็ลงล้อจับทรงเปลี่ยนฝานี่แหละครับสไตล์เดิมๆของที่วัยรุ่นกำลังใช้งานกัน
โหลดหลังเฉยๆ กำลังใช้งานกันจริงๆแรงม้าที่ให้มาก็ถือว่าดีพอสมควรแล้วสำหรับรถที่สำหรับเพื่อการบรรทุกนะแต่วัยรุ่นเราเดี๋ยวนี้กลับกลายเป็นรถเพื่อการบรรทุกเอามาแต่งใช้งานจริงๆในชีวิตประจำวัน่
อ่า ใช่ครับ ใช ใช่ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีการอัปเกรดเครื่องยนต์เพิ่มไหมสำหรับทางชิดอะไหล่ยนต์อะ
อ่า ก็เรื่องเครื่องยนต์ที่ร้าน
อัพด้วย
อัพทุกคันไม่มีคำว่าขับเดิมๆแต่ถามว่าถ้าโตต้าเดิมๆโรงงาน
อ๋อ
ดีอยู่แล้วแรงอยู่แล้วแล้วก็ทนอยู่แล้วแต่สำหรับเราในนามเป็นทั้งอู่ทั้งร้านเสริมอะไรพวกนี้ครับเราก็ต้องทำให้ลูกค้าเห็นว่าโตต้าแรงขึ้นกว่าเดิมได้อีกนะแล้วก็ใช้งานทนด้วย
ครับ คือ modify ได้ง่าย
ใช่ครับ
ไม่จำเป็นที่จะต้องไปทำอะไรให้มันยากเย็นโอเคล่ะออกมาใหม่ๆมันยากแต่สุดท้ายแล้วช่างไทยก็เอาจนได้
ใช่ครับ ใช่ ได้แล้วก็ที่ร้านไม่ได้ทำแค่รถเกียร์กระปุกธรรมดานี่คันสีบอลเนี่ยออโต้พี่
นะฮะ นี่คือ Revo D Z Edition ที่เป็นเกียร์ระบบออโต้
อ๋อ ใช่แล้วก็โบคู่ด้วย
เทอร์โบคู่อีกต่างหาก
เออใช่ใช่ <laughs>
โอ้โหไม่ธรรมดาเลยคันนี้ แล้วทำไมเทอร์โบเดิมมันไม่พอหรือยังไง
ก็ถ้าเอาจริงๆนะครับโบเดิมก็พอครับแต่ เราด้วยการที่ว่าเราเคยขับรถที่
ครับ
แรงๆมาแล้ว
ฮะ
เราก็ปรับแต่งอีกนิดหน่อยให้แบบเราขับแล้วรู้สึกว่าเวลาเราเหยียบแซงหรือเวลาอะไรอย่างเงี้ยเรามีความรู้สึกว่าเรา มั่นใจขึ้นเพิ่มขึ้น
เอามาเพื่อแซงนะ
ใช่
จุดประสงค์ฟังให้ดีนะเอามาเพื่อแซง
เว
นะ
ลาถ้าพูดถึงชาวโรงงานกลับบ้านหน้าเทศกาลอะไรอย่างเงี้ยครับเวลาต้องมีแซงบ้างอะไรเงี้ยก็คือเซตนี้เลยจบแน่นอน
ครับ เซตนี้เลยอ่ะสมมุตินะ
ใช่
เราอยู่นะตรงนี้เราเห็นแล้วเทอร์โบคู่จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าแรงบิดที่ให้มาของเขาอ่ะมันดีอยู่แล้วล่ะแต่คราวนี้เราอัปเกรดเป็นเทอร์โบคู่คราวนี้มันจะมีปัญหาเสียหายเกี่ยวกับเรื่องของเครื่องยนต์ไหม
ใช่ครับ ไม่ครับก็คือมันอยู่ที่เราเซตเข้าไปทั้งหมดเลยว่าโบคู่ก็จริงแต่เราไม่ได้ใช้
อืม อืม
boost เยอะเกินที่ค่าของพวกเครื่องยนต์รับได้อย่างเนี้ย boost โดยรวมเราใช้อยู่แค่30เองของเกียร์ออโต้
อืม อ๋อแล้วเดิมๆมาจากโรงงานเขาใช้ boost กันอยู่เท่าไหร่
ประมาณ20-25เองครับ
เพิ่มอีก5 ปอนด์เอง
ใช่ครับเพื่อให้มาอีกลูกหนึ่งมาเติมท้ายเพื่อให้มันได้ไหลยาวๆแล้วใช่ครับ
อ๋อ แต่ คืออย่างนี้ไอ้5 ปอนด์ที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยมันดีตรงไหนมันดีตรงที่ว่าลมปกติเนี่ยคุณต้องรอจากกรองอากาศและให้รถเนี่ยวิ่งโต้ถูกไหม
ใช่ครับ
ลมมันถึงจะเข้าแต่อันนี้ไม่ต้องเลย
ใช่
คุณใช้ไอเสียไปช่วยปั่นเพื่อที่เพิ่มลมหน้าเนี่ยเข้ามาใบลูกที่2
ใช่ครับ
เขาเรียกว่าแรงทางลัด
แรงทางลัดใช่
แต่ถ้ามันต้องอยู่ใน limit ที่มันโอเค
<laughs> ใช่ครับยัง
ถ้าเกิดมันสูงเกินไป
สูงเกินไปก็ไม่โบขาดก็อะไรตามไปหมดเลยอย่างเงี้ยครับ ใช่
นี่ครับ Revo D Z Edition ตัวนี้เนี่ยถือว่าปรับแต่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วโบคู่ด้วยจ้าบเลยและอย่างนี้มันใช้เงินเท่าไหร่ฮะ
ก็ใช้งบแค่ประมาณ20,000นิดๆเองพี่
โอ้โหไม่แพงนะ
20,000นิดๆคือโบอินเตอร์แก้วาล์วแล้วก็ remap
ต้องจูนไหม remap
ใช่
เข้าไปด้วย
จูนได้กล่องพ่วงก็ได้หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่ว่าทางร้านนั้นสะดวกแต่ละ
แต่จริงๆทุกวันนี้ remap ค่อนข้างที่จะดี
ใช่ ใช่ครับ
ดีเลยนะเพราะอะไรรู้ไหม มันเสถียรละ
ใช่ครับ
แล้วคนมือ tuner ก็เยอะด้วย
ทุกวันนี้มือจูนเยอะมากเลยครับ
แล้วไม่ต้องไปเกะกะอะไรมากมายไม่ต้องไปกลัวอะไรเลย
ใช่
สบายมากไม่ต้องไปตัดต่ออะไรถูกแล้วสายไฟก็ไม่ต้องไปตัด
ถูก ใช่ครับใช่ครับ
นะครับผมเอาล่ะนี่คือเบื้องต้น Revo D Z Edition ที่แบบเดิมๆอัปเกรดยังไงให้ขับสนุก
ใช่
แล้ว safe เขาเรียกว่า safe เกี่ยวกับเรื่องเครื่องยนต์
ใช่ครับ
รับรองได้ว่าไม่พัง
ใช้งานทนทนยาว
นี่คือหนึ่งเขาเรียกหนึ่งทางเลือกที่ทำให้คุณได้เห็นเท่านั้นเองแต่จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเฮ้ยความแรงระดับนี้โอเคละ
ๆครับ
ขอขยับแบบผมอยากได้ เอานะผมซื้อ Revo D Z Edition ตัวเดิมก็จริงเว้ยแต่ผมอยากได้แบบผมชอบ Rocco
อ๋อ
ผมชอบ GR
ได้ครับก็
ทำได้ไหม
ทำได้หมดโตต้าข้อดีคือไม่ว่าจะเป็นหน้าไหนตั้งแต่รีโวยันฟอร์จูนนะครับจุดยึดน็อตที่เป็นตัวของโครงเหล็กนะครับเปลี่ยนแค่
ครับ
part ชิ้นส่วนรอบนอก
เฮ้ย พูดเหมือนชิดเลยเนี่ยพูดเหมือนชิดเลยชิดก็บอกอย่างนี้กันว่า
คือ <laughs> ก็คือเราซื้อ part มาเปลี่ยนใหม่เอาง่ายๆพี่เอกเราไม่ต้องไปตัดไปต่ออะไร
เอาเหรอ โอ
ของรถเลยครับก็คือ้ วันหนึ่งเราเปลี่ยนไปแล้วเราเบื่อเราจะกลับมาใส่ของเดิมก็ได้ครับ
ครับ เอาอย่างนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอการที่เปลี่ยนหน้าเนี่ยนะเปลี่ยนเป็นหน้าตัวนั้นหน้าตัวนี้
ใช่
คุณไม่ต้องห่วงเวลาคุณขายรถ
ใช่ครับ
มันจะไม่มีรอยตัด
ไม่มีรอยครับ
นี่คือข้อดีเลย
ใช่
ถ้าเบื่อก็เอาของเดิมมาใส่เวลาคุณจะขายเนี่ยมันก็ยังได้ราคาเหมือนเดิม
ใช่ครับ ถูกต้องครับพี่
แต่ถ้าตัดต่อเมื่อไหร่มีปัญหาแน่นอน
งานมาแน่ราคาหาย
เพราะถือว่ามันไม่เดิมก็รู้อยู่มือรถเต็นท์รถเขายังไงอย่างเช่นขวามือของผมนี่คือรุ่นอะไรฮะ
ใช่ ตัวนี้ก็เป็น Hilux Revo D ตัวที่เป็นตัวธรรมดาและยัง
จะเป็นตัว Z ไหม
ใช่ครับเป็นตัว Z
อ๋อเป็น Z ด้วย
เป็น Z Edition และที่
แล้วเปลี่ยนอะไรอ่ะ
ก็ที่เราบอกว่าเราเสริมหล่อ
เสริมยังไงเสริมยังไง
อันดับแรกที่เราเสริมคันนี้คือไฟหน้านะครับตัวนี้ไฟหน้าจะเป็นโปรเจคเตอร์เราไม่มีรถไฟธรรมดาให้ดูดิร้านนี้
แล้วมันไม่ไอแล้วตัว Z Edition อ่ะ Revo D Z Edition เป็นโปรเจคเตอร์ป่ะ
เหมือนกันครับมัน
เป็นหน้านี้อยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ครับแต่มันมีให้เลือกว่าเป็นไฟธรรมดากับไฟโปรเจคเตอร์พี่
อ๋อลูกแก้วใช่ไหม
ใช่ใช่โปรเจคเตอร์คือลูกแก้ว
อันนี้เป็นลูกแก้วเรียบร้อยแล้วปกติลูกแก้วจะอยู่ในตัว
ใช่ครับ
GR
ใช่ตัวที่เป็นตัวท็อปหรือว่าตัวพวก Rocco ตัว Prerunner
โอ้ตัวแพง
ตัวแพงครับใช่ใช่ใช่
ว่างั้นเถอะอ่ะ แล้วก็เราก็เลยสามารถที่จะเอาไฟ GR หรือ Rocco เนี่ยใส่บัฟเข้าไป
ใช่ครับ
พอดีไหมเนี่ย
พอดีทุกอย่างไม่ต้องทำอะไรเลยแค่ซื้อสายแปลงไฟหน้า1เส้น
หนึ่งเส้นเท่านั้นเอง
จบเลยครับ
จบอยู่ที่บาทอย่างนี้มีการ turn ไฟกันไหมหรือยังไงฮะ
ก็ราคาที่ทำหน้าร้านนะครับถ้าราคาซื้อขาดเลยอยู่ประมาณ21,000 ถึง 22,000แต่ถ้า
21,000นะ
turn แล้วจะอยู่ 17,500
อ๋อเอาของเดิมที่มีก็สามารถ
ใช่เอาของเดิมที่ติดรถเอามาให้เราแล้วก็ฟักเงินแค่
turn ได้
17,500 จบงานเลยครับ
ยิ่งเป็นป้ายแดงออกมายิ่งดีเลยนะ
ใช่ครับแล้วก็ราคานี้บอกก่อนนะของแท้เบิกศูนย์รับประกันให้ตามศูนย์เลย
ก็คือซื้อมาจากศูนย์เลย
ใช่ครับ
ศูนย์โตโยต้าเนี่ยเช็คได้เลย
เช็คได้เลยครับ
ไม่ใช่แบบทำก๊อปขึ้นมาหรือว่าเป็นไต้หวันเป็น Chinese อะไรไม่ใช่
ไม่ เราไม่เน้นเราเน้นแท้อย่างเดียวพวกระบบไฟใช่ครับ
ก็คือแท้ออกมาจากศูนย์ ฮะ
เพราะว่าพวกนี้สำคัญพี่เอกถ้าใช้ไต้หวันหรือว่าใช้งานอื่นถ้าเกิดปัญหาไฟช็อตไฟไหม้รถเราคันเบ็ดเสร็จผ่อนเป็นล้านไม่คุ้ม
ไม่คุ้มนะครับท่านผู้ชมฮะเพราะฉะนั้นเอาของศูนย์ดีกว่าเพราะอย่างน้อยๆเนี่ยคุณรู้แล้วว่าถ้าเกิดว่าของที่ออกมาจากศูนย์มันคือแท้แน่ๆทนแน่นอน
ใช่ครับ แล้วก็ทนแน่ๆที่สำคัญใช่
จุดไหนอีกครับที่มันไม่เหมือนกับ Revo D Z Edition เดิม
ก็พวกกระจังหน้าอันนี้ก็คือ
ไม่เหมือนตรงไหนฮะ
อันเนี้ยจะเป็นสีเดียวกับตัวรถครับถ้ามาเดิมๆของโรงงานมันจะเป็นสีพวกดำด้านตัวเงาโครเมียมหรืออะไรพวกนั้นครับ
อ๋อ เฮ้ยแต่โลโก้เขาอ่ะมันจะไม่เหมือนกันเลยอ่ะ
ใช่ครับโลโก้นี้ไม่เหมือนเพราะว่าตัวนี้ก็จะเป็นตัวอยู่ในพวก Rocco หรือว่า Fortuner GR Sport เท่านั้นที่จะมีโลโก้นี้
แล้วแต่คุณชอบนะแต่ใจผมนะผมชอบของไอ้นี่มากกว่านะ Z Edition นะ Revo D อ่ะเพราะว่ามันเป็นตัวนูน
ครับ ใช่
แต่ไอเนี่ยมันเป็นตัวเรียบ
ใช่
สังเกตได้เลยนะฮะเรียบกับนูนไม่เหมือนกันแต่ผมชอบนูนแต่ก็ชอบสีนี้จริงๆแล้วก็โลโก้
ใช่
GR ด้วย
<laughs> ใช่ครับ
เป็นโลโก้ GR ก็จะมันจะเป็นดำเงาใช่ไหมฮะ
ใช่ครับครับ
แล้วจุดไหนอีกฮะที่ไม่เหมือนกัน
แล้วก็มีพวกครอบไฟตัดหมอกอะครับนี่
อ๋ออยู่ที่ไฟตัดหมอก
ของ ถ้าเทียบกัน2คันตัวนู้นจะเป็นเดิมโรงงานครับตัวนี้จะเป็นตัว GR ตัวใหญ่ขึ้น
อ๋อ
แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนบางคนก็ชอบเรียวๆเฟี้ยวๆบางคนก็ชอบโหนกๆนูนๆ
เนื่องจากว่าตัวRevo D Z Edition เดิมๆจะไม่มีไฟตัดหมอกมาให้
ถูกต้องครับ
เขาก็เลยนิยมใช้เป็นตัว GR หรือไม่ก็ Rocco
ใช่ครับ
มันจะมีไฟตัดหมอกมาให้ 1 ชุด
ใช่
เพิ่มเขาเรียกว่าสมรรถนะในการมองของคุณเข้าไปอีก
ใช่ครับ
แล้วอย่างนี้มันจบอยู่ที่เท่าไหร่ล่ะ
อย่างชุดหน้าอย่างนี้นะครับ ถ้ามาที่ร้านก็อยู่ประมาณใช้เงิน 34,000 บาท
34,000
จาก
มี turn มีอะไรไหม turn
ก็รวม turn เรียบร้อยครับแล้วก็ชุดสายไฟที่เราใช้ไม่ต้องห่วงเลยนะว่าเราจะตัดต่อสายไฟเราทำปลั๊กมาต่อจากของเดิม
อ๋อ ครับ
แล้วก็มาแปลงออกเป็นไฟตัวนี้
อ๋อ
ก็คือเราไม่ได้ยุ่งกับชุดไฟของตัวรถเลยอย่างถ้าวันหนึ่งวันใดอย่างที่เราเบื่อ
อ่าฮะ
เราจะใส่ไฟธรรมดาเราก็แค่ชักสายแปลงเราออกจบเลยครับ
แค่นั้นเอง
ถูกต้องครับ
ทำไมเราถึงต้องเปลี่ยนสายด้วยครับเพราะว่า
เพราะว่าตัวโคมธรรมดาเป็นพวกหลอดไฮโดรเจนที่เป็นแสงสีส้มใช่ไหมครับ มันจะเป็นเสียบเข้าที่หลังตัวหลอดเลยแต่อันเนี้ยมันเป็น
เออ อ่าฮะ
LED พี่
อ๋อ
มันจะต้องผ่านแผงวงจรแล้วมันรวมอยู่ปลั๊กเดียวครับ
อ่าฮะ
ใช่ มันก็เลยต้องมีสายแปลง
ใช่มองจากเผินๆเนี่ยมันคล้ายๆกันครับแต่เอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าจอดเทียบกันคุณจะรู้เลยว่ามันไม่เหมือนกันสักทีโดยสิ้นเชิงเลย
ใช่ ไม่เหมือนเลยพี่
นะฮะแต่สรีระค่อนข้างที่จะคล้ายๆกันเพราะฉะนั้นเนี่ยพื้นฐานของความดูดีเนี่ยความสวยมันเขามีให้มาอยู่แล้ว
ใช่ครับ
แต่แค่อัพมาอยากได้ตัวท็อปแต่โอเคละเงินในกระเป๋าวันนี้อาจจะไม่พอแต่ไม่เป็นไรฮะมันก็ยังสามารถทำเป็นตัวท็อปเก็บเงินนะฮะเก็บเงินไว้ส่วนหนึ่ง
ครับ
แล้วมาอัปเกรดเพิ่มขึ้นได้
ครับ
หรือว่าถ้าเกิดว่าจะให้หลุดโลกกันไปเลยก็ได้อยู่
ได้หมดครับนะ
เป็นยังไงบ้างสำหรับเช่นนี่ฮะ
นี่ครับรถเจ้าของร้านเอง
นี่เลยถ้าจะให้หลุดต้องแบบนี้ครับทำอะไรลงไปบ้างฮะ
<laughs> ก็ต้องบอกก่อนนะครับ คันนี้เป็นรถที่ผมออกมาตั้งแต่ Revo ปีแรกออกมาเลย
อันนี้ไม่ใช่ Revo DZ นะ
ใช่ครับ
ถ้า Z Edition ก็คือ2 คันนี้
สองคันนี้ใช่ อันนี้คือ
แต่คันนี้เป็น
เป็น Revo ปี 2016
ไฟก็จะไม่ใช่แบบนี้เลย
โอ้เป็นตัวโลทุกอย่างเมื่อก่อนออกรถเป็นสีขาวด้วย
ไฟมันจะใหญ่ๆหน่อย Revo ตัวนั้นหน้ายักษ์เรียกหน้ายักษ์
ใช่ครับใช่ ใช่หน้ายักษ์
เป็น Revo หน้ายักษ์อยู่
ครับ อันดับแรกที่ผมทำนะคือ เปลี่ยนสีผมเพราะว่าผมชอบเป็นคนชอบแดงดำอยู่แล้ว
แต่จริงๆอันดับแรกเครื่องยนต์คือตัวเดียวกันถูกไหม
เครื่องยนต์ตัวเดียวกันบล็อกเดียวกันหมดเลยเป็นตัวเก่าพี่
หรือว่าเป็น IR อ๋อยังใช่ไหม
IR ก็แค่เป็นตัวตั้งแต่ 2020 ขึ้นมา
อ๋อตัวนี้ยังไม่ใช่นะครับ
ใช่ ใช่ครับ
ฮะแล้วยังไงต่อพอเปลี่ยนสีเป็นสีแดงแล้วยังไงฮะชิตะ
แต่ก็ ยังผมอะชอบสไตล์แบบไม่ค่อยซ้ำใคร ก็เลยอยากเปลี่ยนเป็นฟอร์จูนแล้วเป็นทรงซิ่ง
แล้วฟอร์จูนของคุณเนี่ยแม่งมันเป็นฟอร์จูนตัวใหม่ด้วยเฮ้ย
ที่ ของผมลูกผสมนะ
ลูกสมยังไงอะ
อย่างใช้ชายล่างเนี่ย พวกชายล่าง พวกกันชนเนี้ยจะใช้เป็นของ GR Sport
ก็นั่นไง
แล้วก็ตัวไฟเนี่ยผมจะใช้ของเป็นตัว MC เพราะว่าถ้าสังเกตดีๆ ข้างในมองมามันจะเป็นโคมดำมันจะมองดุกว่า
ใช่
แล้วก็พวกชายล่างอะไรพวกนี้จะใช้เป็นของ Legender หมดเลย
Legender ก็คือตัวใหม่ล่าสุดนี่แหละ
ใช่ครับ ใช่ครับเราเอามาผสมกันตามสไตล์ที่เราชอบแล้วก็
นะครับ แล้วไฟตัวนี้ก็สวยนะ
ใช่ครับ ตัวนี้มันเป็นเส้นเวลาเราขับตอนกลางคืนเปิดแค่ไฟหรี่อะสวยมากใช่
สวยเลยมันเป็น LED ถูกไหม
ใช่ครับ
สวยว่าตัวเนี้ยคือมันจะต่างอย่างบางคนใช้ Legender ก็จะเป็น Legender ที่เป็นไฟแบบ
เป็นก้างปลาคล้ายๆเป็นหยักๆใช่ตัวนี้เป็นขีดครับ
ก้างปลา แต่ตัวนี้ไม่ใช่ เป็นขีดแล้วก็ลูกผสมก็อย่างที่บอกครับไม่รู้ผสมอะไรไปหลายอย่างเลยไม่ทั้งอะไรนะ GR ก็มี
ทั้ง GR ทั้ง
Legender ก็อยู่ในนี้
ใช่ใช่ครับ แล้วก็ใช้ไฟ MC
ไฟ MC อยู่ในนี้
ใช่ครับ
หมดไปเท่าไหร่เนี่ยแบบนี้ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆดูอยู่แล้วอยากจะมาแปลงเพิ่ม
ถ้าของใหม่หมดเลยอยู่ประมาณ 80,000
80,000 นะครับ
แต่ผมจะเป็นพวกของถอดจากรถลูกค้า ที่ว่ามา up เป็นตัวท็อป
อ๋อที่เขามา up ใช่ไหม
ใช่ใช่แล้วก็
มา turn อ่ะ
ใช่ก็คือของเธอนะง่ายๆพี่ก็จะมา
เออ
mix รวมกันหมดแค่ประมาณ40,000กว่าบาทเอง
โอ้ยห่างกันเยอะมาก
ใช่ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าเหลืออยากเบิกใหม่ก็ยินดี
ยินดีครับมีบริการเสมอครับ
80,000ก็จัดไปสิ
ใช่หรือจะเบิกแบบครบๆเต็มๆเป็นแสนก็มี
ถูกไหมฮะ ชุดแสนก็มีแต่แบบนี้ผมว่ามันลงตัวมากๆและผมให้ดูนะช่วงรอยต่อต่างๆเนี่ยทุกจุดเนี่ยคือข้อดีของโตโยต้าจะเป็นแบบนี้
ใช่ครับ ใช่ครับ
นั่นไม่ต้องตัด
ไม่ต้องตัดไม่ต้องยุ่งอะไรกับมันเลย
ไม่ต้องอะไรเลย
ใช่ครับ
จุดยึดมันจุดเดิม
ก็พวกแผ่นปิดอะไรพวกนี้ก็เข้าที่เดิมหมดเลยครับ
เนี่ยเป๊ะเลยจุดเดิมหมดไม่มีการแบบว่าเฮ้ยจะต้องมาแบบตัดตรงนี้เอาท่อนนี้มาใส่ตรงนั้น
ใช่ อืม ใช่ครับไม่ต้องยกแบบพวกโครงเหล็กของ
ไม่มี
Fortune มาใส่อะไรอย่างนี้คือเราไม่ได้ทำเลย
นี่แหละครับเวลาขายเปลี่ยนรุ่นเขาเรียกว่ามันราคามันไม่ตก
อ่า ใช่ครับ
นะครับเพราะคุณไม่ได้ตัดอะไรเลย
ใช่
นะฮะแต่ถ้าอย่างว่าแหละรถแต่งเขาก็มองเป็นรถแต่งแหละ
ใช่พี่
เขาก็กดเราอยู่ดี
<laughs>
<laughs> นะอย่างน้อยก็มองว่าไม่ต้องกดราคาเราเกี่ยวกับเรื่องการตัดรถ
ใช่ครับใช่พี่
ถูกไหม สวยงามมากๆแล้วคันนี้เป็นรถอะไรฮะประกวดหรือรถ
ก็เมื่อก่อนนะครับคันนี้จะเป็นรถงานประกวดตั้งแต่สมัย
เรซซิ่งหรือยังไงฮะ
Toyota Racing Mania ออกตั้งแต่ปีแรกๆหลังๆก็คือเราอิ่มตัวเรื่องการประกวดหันมาเปิดอู่ทำความแรง
ความแรงด้วย
อย่างเครื่องที่อยู่ในตัวเนี้ยครับเป็นเครื่องรถแข่งผมมีเครื่อง2ตัวเครื่องนี้เป็นรถโชว์จะเป็นพวกมีพวกหัว
เป็นยังไง
fitting มีไล่รายละเอียดอะไรต่างๆหม้อน้ำที่เราเซตเป็นของโชว์เรายกออก
ครับ
ก็คือตอนเนี้ยเซตเป็นรถแข่งเลย
นี่คือรถแข่งเป็น
ใช่
หน้าฟอร์จูน
ใช่
หนึ่งเดียวในรายการ Racing Mania
ใช่ครับ
นะครับวิ่งอยู่ในรุ่นของ
F5 ครับ
F55 แต่ที่ Turbo ไม่ใช่ F55 นะ
อันนี้ใส่วิ่งชั่วคราวเดี๋ยวของจริงระเบิด
อ๋อตัวแข่งระเบิดไปแล้ว
<laughs> ใช่ของจริงระเบิด
นะครับผมนี่แหละครับนี่คืออีกหนึ่งผลงานครับกับอู่ที่แบบเปิดมากี่ปีนะ
ก็ถ้าเปิดตั้งแต่เริ่มนับธุรกิจเรื่องแปลงหน้าเลยก็ประมาณ4 ปีพี่แต่ที่ย้ายมาอยู่ร้านนี้ประมาณปีกว่าๆครับเพราะว่า
4 ปี ปีกว่าๆเอง
ตั้งใจ เปิดอู่เต็มระบบเมื่อก่อนอ่ะเราเช่าตึกพาณิชย์
ครับ
แล้วเวลาเราทำเครื่องเงี้ยน้ำมันก็เลอะไปร้านข้างๆหรืออะไรเงี้ยก็คือเราไม่สบายใจร้านข้างๆก็ไม่สบายใจเราสู้มาเปิดอู่ของเราเองตรงนี้เลยดีกว่า
อ่าฮะ ก็เลยออกมารอบนอกดีกว่า
ใช่ครับ
นะครับก็จะได้ไม่ต้องมีปัญหากันด้วย
ใช่พี่
นะฮะนี่ฮะและสุดท้ายแล้วเขาก็ดูสิ ดำเนินชีวิตมาถึงตอนนี้ได้ประสบความสำเร็จมากๆแล้วคนก็รู้จักกันทั่วประเทศนะฮะและอีกอย่างหนึ่งตอนนี้บอกตรงและถามเลยว่าเวลาคุณทำธุรกิจแบบนี้คุณต้องจบมาทางช่างยนต์ไหมฮะ
ใช่ครับ ผมจบอิเล็กทรอนิกส์ด้วยพี่ <laughs> ปวชอิเล็กทรอนิกส์แท้ๆเลยพี่
โหแม่งไม่ได้เกี่ยวเลยอะ ไม่เกี่ยวเลยอะไม่เกี่ยวเลย
แต่ได้เปรียบอีกอย่างหนึ่งคือเราเข้าใจพวกวงจรไฟอะไรเงี้ย
อ๋อได้ใช้
ได้ใช้เนี่ย
ระบบไฟหน้าอะไรพวกนี้ต้องใช้
ก็ที่เห็นทั้งคันเนี่ยคือผมทำเองได้หมดเลยไม่ว่าจะเก็บสายไฟเก็บห้องเครื่องประกอบเครื่องช่วงล่างก็เป็นร้านพี่ก้องอ่ะ
อ่าฮะ
แล้วก็พวกอะไหล่แปลงหน้าอะไหล่แต่งก็คือร้านผมก็คือเอาง่ายๆถ้ามีลูกค้าออกรถป้ายแดงมาคันหนึ่งมาจอดตรงนี้ปึ้ง
ปัง
อยากได้แบบนี้จบได้เลย
จบได้เลยดีครบวงจร
ใช่ ใช่ครับ
นะฮะเพราะว่าคู่ค้าก็มีทำช่วงล่าง
ใช่ครับ
ตัวเราก็ทำเครื่องทำสายไฟ
ครับ
แถมremap จบที่นี่
ใช่ครับ
เอาละครับเพื่อนๆทางบ้านฮะนี่คืออีกหนึ่งผลงานที่ผมอยากจะนำเสนอนะฮะแล้วคอยติดตามชมครับกับ EP 5 และ 6 ว่าผมจะพาไปพบกับช่างคนไหนนะฮะแล้วก็ทำอะไรบ้างกับนี่ครับ Revo D Z Edition ผมบอกตรงนะว่ารุ่นนี้แต่งได้โคตรเยอะ แล้วถามจริงอัปเกรดก็โคตรดีเนี่ยฮะกับช่างฝีมือดีๆคอยติดตามชมวันนี้ต้องขอบคุณชิดมากๆครับ
ใช่ครับ ขอบคุณครับพี่เอก
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ จับหลาย